สวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพ รายการประชาธิปไตยที่ปลายอุโมงค์สำหรับวันนี้ขอเสนอตอนที่ชื่อว่า รัฐธรรมนูญฉบับที่เก้าของประเทศไทย ท่านผู้ชมครับ ธรรมนูญการปกครองราชอาณาจักรพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสิบห้า เป็นรัฐธรรมนูญฉบับที่เก้าของประเทศไทย เกิดขึ้นภายหลังจากที่คณะปฏิวัติภายใต้การนำของจอมพลถนอมกิติกจร ได้ทำการยึดอำนาจจากรัฐบาลของตนเอง และลบล้างรัฐธรรมนูญแห่งราชอาณาจักรไทยพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสิบเอ็ด เมื่อวันที่ สิบเจ็ด พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยสิบสี่ ซึ่งได้นำเอาธรรมนูญการปกครองราชอาณาจักรพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสิบห้า มาประกาศใช้เป็นรัฐธรรมนูญฉบับชั่วคราวเมื่อวันที่ สิบห้า ธันวาคม สองพันห้าร้อยสิบห้า ถือเป็นรัฐธรรมนูญอีกฉบับหนึ่ง ที่คณะรัฐประหารได้นำความขึ้นกราบบังคมทูลเพื่อทรงลงพระปรมาภิไธยประกาศใช้โดยมีหัวหน้าคณะปฏิวัติคือจอมพลถนอมกิติกจรนั่นแหละเป็นผู้ลงนามรับสนองพระบรมราชโองการและเป็นรัฐธรรมนูญอีกฉบับหนึ่งที่ได้ให้การรับรองการกระทำของคณะปฏิวัติไว้ในคำปรารภของรัฐธรรมนูญ ซึ่งมีข้อความตอนหนึ่งว่า โดยที่คณะปฏิวัติซึ่งมีจอมพลถนอมกิติกจรเป็นหัวหน้า ได้กระทำการยึดอำนาจการปกครองแผ่นดินเป็นผลสำเร็จ เมื่อวันที่ สิบเจ็ด พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยสิบสี่ แต่การแก้ไขสถานการณ์ให้สงบเรียบร้อยและเป็นปกติสุข รวมทั้งการกำหนดกลไกการปกครองที่เหมาะสมจะต้องใช้เวลาตามความจำเป็นแก่เหตุการณ์ และในระหว่างการดำเนินการดังกล่าวสมควรให้มีธรรมนูญการปกครองราชอาณาจักรที่เหมาะสมกับสถานภาพของการป้องกันประเทศใช้ไปพลางก่อน จึงมีพระบรมราชโองการโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้ใช้บทบัญญัติต่อไปนี้เป็นธรรมนูญการปกครองราชอาณาจักรจนกว่าจะได้ประกาศใช้รัฐธรรมนูญซึ่งสภานิติบัญญัติแห่งชาติได้ลงมติให้นำขึ้นทูลเกล้าทูลกระหม่อมถวาย ท่านผู้ชมครับ ธรรมนูญการปกครองราชอาณาจักรพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสิบห้า นี้ เป็นการนำเอาธรรมนูญการปกครองราชอาณาจักรพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสอง ซึ่งถือเป็นเผด็จการต้นแบบมาปรับปรุงแก้ไขใหม่ โดยมีบทบัญญัติรวมทั้งสิ้น ยี่สิบสาม มาตราเพิ่มขึ้น สาม มาตรา และที่สำคัญคือได้นำเอาอำนาจพิเศษของนายกรัฐมนตรีตามมาตรา สิบเจ็ด มาบัญญัติไว้ด้วย ธรรมนูญการปกครองราชอาณาจักรฉบับนี้ ได้บัญญัติให้รัฐสภามีสภาเดียวคือสภานิติบัญญัติแห่งชาติประกอบด้วยสมาชิกจำนวน สองร้อยเก้าสิบเก้า คนซึ่งพระมหากษัตริย์ทรงแต่งตั้งจากผู้มีสัญชาติไทยโดยการเกิด มีอายุไม่ต่ำกว่า สามสิบห้า ปีบริบูรณ์ และมีวาระการดำรงตำแหน่งคราวละ สาม ปีข้าราชการประจำ ดำรงตำแหน่งสมาชิกสภานิติบัญญัติแห่งชาติได้ แต่สมาชิกสภานิติบัญญัติแห่งชาติจะเป็นนายกรัฐมนตรีหรือรัฐมนตรีในขณะเดียวกันไม่ได้ สภานิติบัญญัติแห่งชาติมีหน้าที่พิจารณาร่างพระราชบัญญัติและให้ความเห็นชอบร่างรัฐธรรมนูญที่คณะรัฐมนตรีเป็นผู้เสนอมาให้พิจารณาเท่านั้น สมาชิกมีสิทธิ์ตั้งกระทู้ถามรัฐมนตรีแต่ไม่มีสิทธิ์เสนอร่างพระราชบัญญัติ ท่านผู้ชมครับ คณะรัฐมนตรีตามรัฐธรรมนูญฉบับนี้ ประกอบด้วยนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีจำนวนตามสมควร ข้อนี้ก็เลียนแบบมาจากธรรมนูญการปกครองราชอาณาจักรพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสอง คือนายกรัฐมนตรีจะตั้งรัฐมนตรีกี่คนก็ได้ตามความพอใจ นายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีจะเป็นสมาชิกสภานิติบัญญัติแห่งชาติมิได้ ประธานสภาเป็นผู้ลงนามรับสนองพระบรมราชโองการแต่งตั้งนายกรัฐมนตรี เช่นเดียวกับกรณีการแต่งตั้งองคมนตรี ซึ่งทั้งธรรมนูญการปกครองราชอาณาจักรพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสอง และธรรมนูญการปกครองราชอาณาจักรพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสิบห้า ระบุไว้แต่เพียงว่าคณะองคมนตรีมีจำนวนไม่เกิน เก้า คน แต่ไม่ระบุว่ามีประธานองคมนตรีหนึ่งคนเหมือนรัฐธรรมนูญฉบับอื่นๆ ที่แปลกก็คือธรรมนูญการปกครองราชอาณาจักรพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสิบห้า ได้บัญญัติให้องค์ประชุมของสภานิติบัญญัติแห่งชาติมีจำนวนเพียงหนึ่งในสามแทนที่จะเป็นกึ่งหนึ่งตามรัฐธรรมนูญฉบับอื่นๆสะท้อนให้เห็นว่าในสมัยนั้นผู้มีอำนาจนิยมตั้งข้าราชการประจำเป็นสมาชิกสภานิติบัญญัติแห่งชาติซึ่งไม่ค่อยมีเวลามาประชุมจึงต้องกำหนดองค์ประชุมไว้ค่อนข้างต่ำเช่นนั้น และที่น่าสังเกตอีกประการหนึ่งก็คือดูเหมือนว่าธรรมนูญการปกครองราชอาณาจักรพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสิบห้า จะเป็นรัฐธรรมนูญฉบับแรก ที่บัญญัติให้บรรดาประกาศหรือคำสั่งของคณะปฏิวัติเป็นประกาศหรือคำสั่งที่ชอบด้วยกฎหมายทั้งนี้โดยบทบัญญัติโดยบัญญัติไว้ในมาตรา ยี่สิบเอ็ด ว่าบรรดาประกาศของคณะปฏิวัติหรือคำสั่งของหัวหน้าคณะปฏิวัติที่ได้ประกาศหรือสั่งในระหว่างการ ปฏิวัติวันที่ สิบเจ็ด พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยสิบสี่ จนถึงวันประกาศธรรมนูญการปกครองนี้ไม่ว่าจะเป็นในรูปใดและไม่ว่าจะประกาศหรือสั่งให้มีผลบังคับในทางนิติบัญญัติในทางบริหารหรือในทางตุลาการ ให้ถือว่าประกาศหรือคำสั่งตลอดจนการปฏิบัติตามประกาศหรือคำสั่งนั้นเป็นประกาศหรือคำสั่งหรือการปฏิบัติที่ชอบด้วยกฎหมาย ท่านผู้ชมครับหลังจากที่ธรรมนูญการปกครองราชอาณาจักรพุทธศักราช สองพัน ห้าร้อยสิบห้า ได้ใช้บังคับมาเป็นเวลาไม่นาน ก็เกิดการชุมนุมประท้วงเรียกร้องให้มีรัฐธรรมนูญฉบับใหม่โดยเร็วจนเกิดเป็นมวลชนมหาประชาชน มวลมหาประชาชนจำนวนเรือนแสนประกอบด้วยนักเรียนนิสิตนักศึกษาประชาชนและสื่อมวลชน แต่รัฐบาลจอมพลถนอมกิติขจร กลับใช้ความรุนแรงกับผู้ชุมนุม โดยสั่งกำลังทหารพร้อมอาวุธยุทโธปกรณ์ออกมาปราบปรามและสลายการชุมนุมของประชาชนจนเกิดการนองเลือดมีประชาชนผู้บริสุทธิ์ต้องบาดเจ็บล้มตายเป็นจำนวนมากเมื่อวันที่ สิบสาม และวันที่ สิบสี่ ตุลาคม สองพันห้าร้อยสิบหก และในที่สุดคณะรัฐมนตรีภายใต้การนำของจอมพลถนอมกิติขจรก็กราบถวายบังคมลาออกจากตำแหน่งและมีการตั้งรัฐบาลขึ้นแทนโดยมีนายสัญญาธรรมศักดิ์เป็นนายกรัฐมนตรี ต่อจากนั้นคณะรัฐมนตรีนายสัญญาธรรมศักดิ์ก็ได้ตั้งกรรมการร่างรัฐธรรมนูญขึ้นคณะหนึ่งเพื่อร่างรัฐธรรมนูญฉบับใหม่ เมื่อร่างเสร็จแล้วก็ได้นำร่างรัฐธรรมนูญฉบับดังกล่าวเสนอต่อสภานิติบัญญัติแห่งชาติชุดใหม่ที่พระมหากษัตริย์ทรงแต่งตั้งจากสมาชิกสมัชชาแห่งชาติหรือที่เรียกกันในสมัยนั้นว่าสภาสนามม้าสภานิติบัญญัติแห่งชาติได้ตั้งคณะกรรมาธิการวิสามัญขึ้นพิจารณาเสร็จแล้วเสนอให้สภานิติบัญญัติแห่งชาติพิจารณาแก้ไขปรับปรุงร่างรัฐธรรมนูญนั้น และได้มีมติให้ความเห็นชอบและนำขึ้นทูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายเพื่อทรงลงพระประมาภิไธยประกาศใช้เมื่อวันที่ เจ็ด ตุลาคม สองพันห้าร้อยสิบเจ็ด เป็นอันสิ้นสุดการใช้บังคับของธรรมนูญการปกครองราชอาณาจักรพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสิบห้า ซึ่งเป็นรัฐธรรมนูญฉบับที่ เก้า ของประเทศไทยด้วยเวลาเพียง หนึ่ง ปี เก้า เดือน ยี่สิบเอ็ด วัน ท่านผู้ชมที่เคารพรายการประชาธิปไตยที่ปลายอุโมงค์ในตอนที่ชื่อว่ารัฐธรรมนูญฉบับที่ เก้า ของประเทศไทยก็มีเพียงเท่านี้พบกันใหม่ในตอนต่อไปสวัสดีครับ